สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้ก็พามาหดสวนแล้วก็สิมาบอก แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับคลิปนี้จะเอาเลขของเพื่อนบ้าน เลขพม่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่หลุดไป2งวด เข้า2งวดหลุด2งวด ก็ลองตามอีกสักงวดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ว่าสิบอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อมันเข้า เด็กสมมติว่าเพิ่นบอกมา5งวดเข้า3งวดนี่ก็ถือว่า ใช้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้งวดที่4หลุดไป2งวดที่5เข้าไป2เข้า3ตัวบนตรงๆ2งวด หลุดไป2เพื่องวดนี้มันเข้านะคะลองเบิ่ง เพื่อมีโชคมีลาภนำกันค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่1เดือน7ปี64เนาะค่ะพี่น้องโอ้เย็น จังหวัดฟ้าค่ะพี่น้องค่ะเย็นเย็น ท่ามกลาง <coughs> ฝนมาตก2มื้อแล้วก็เลยขึ้นมาหดสวน บักนาวก็หายค่ะพี่น้องค่ะ มีขี้ขโมยมาลักบักนาวอยู่ทางดาดฟ้า ก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะพี่น้องนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ต้องมา บ่ต้องเบิ่งก็ได้ค่ะบ่มักค่ะมักก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมก็ ขอขอบพระคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะเลข3หางเลข3ตัว3หางคือเก่าค่ะ918เอา981 496แล้วก็293เลข93นี่ก็ รู้สึกดังมากเลยในกลุ่มหวยเนาะค่ะพี่น้องดัง มีทุกเจ้าเลย293เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ บ่เสียหลาย บ่ซื้อกะจดไว้ค่ะเพื่อมันเข้า <laughs> จดไว้แต่เบิ่ง ถ้ามันเข้ากะงวดหน้ากะมา คอมเมนต์ขอยายวันใหม่เดี๋ยวยายวันสิไปขอเพิ่นมาให้ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นเลขของ พม่าเพื่อนบ้านพม่าเด้อค่ะเพิ่นให้มา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แคปไปเด้อค่ะ ไว้ถ้า ไปเก่ง ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้จัก อย่างละใบค่ะพี่น้องค่ะอย่างละใบ981 496 4994นี่ก็สวยงามมากค่ะมากค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็293 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเด้อ เลขยายวันกับพี่คำนวณได้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้ วันที่แล้วก็หลุดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววันนี้เอาใหม่ค่ะ แต่ว่าบนในขอสองหางนะคะพี่น้องค่ะ ขอสองหางเน้นๆ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะ ก็เอาให้เป็นแนวทาง ก็เอาให้ไปซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเข้าก็ดีไป ถ้ามันบ่เข้าก็บ่ถูกเนาะค่ะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด <coughs> เลขกันก็มีเข้ามีออก อาจารย์ใดที่ว่าแม่นๆก็มีหลุดคือกันค่ะพี่น้องค่ะ นักคำนวณหวยมันก็สิบ่แม่นผู้หมุนอยู่กองสลากเนาะ ผู้หมุนแล้วอยู่กองสลาก ผู้บอกอยู่บน Facebook <laughs> ผู้ซื้อก็เป็นเฮาตายขอรอ ซั่นเพิ่นว่า แนวทางซื้อสลากเด้อค่ะเด้อ จดไว้แล้วเด้อค่ะเด้อค่ะ เดี๋ยวอีกคลิปหน้าสิบอกเลขสูตรของยายวันเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาตะเลขพม่าไปซะก่อนค่ะ ตอนนี้ไปอีตูเด้อค่ะพี่น้อง คลิปก่อนๆนี่สินั่งอยู่ตรงนั้นค่ะพี่น้องค่ะ นั่งคำนวณหวย นั่งบอกหวยอยู่ตรงนั้น มื้อนี้ก็มาขึ้นมายามมื้อแลง มันบ่แดด ก็เลยมานั่งตรงนี้ มันจึงแจ้ง ฟ้าแจ้งดีค่ะ มายามมื้อเช้ามันแดด แดดส่องก็เลยไปหลบฮ่มต้นพุ่มคา อันนี้ส่วนมากสิ ปีที่แล้วนี่คำนวณฮานอยลงให้ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ได้คำนวณแล้วค่ะ ก็มีสูตรอยู่ดอก สูตรก็เข้ามั่งหลุดมั่งเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็สิหลายหางแหน่ สูตรคำนวณไอ้ฮานอย น้อยพิเศษ น้อยธรรมดา น้อยอันนี้ ได้เก้าหาง สูตรฮานอยให้ได้เก้าหางค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สมุดเล่มนี้เป็นสูตรของฮานอย เดี๋ยวสิหาสูตรเลขสองตัวบนของยายวันให้ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดลงให้อีกคลิปหน้าแล้วค่ะ สมุดก็เต็มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งอีกรอบค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ้า ขอให้มาสามตัวบนตรงๆนะคะพี่น้องเนาะ เลขก็บ่หลายตัวค่ะ เลขบ่หลายหาง เลขมีแค่สามตัวนี่เอง สำหรับส่วนตัว ยายวันมักตัวนี้เด้อค่ะ มักตัวนี้ ชอบตัวนี้ชอบมาก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ พาไปเบิ่งบักนาว บักนาวพวงบักใหญ่ๆ เหลืออยู่หน่วยเดียว <laughs> นี่ค่ะ เหลืออยู่หน่วยเดียวค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ยายวันเด็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็ดมาแล้ว ฝั่งทางนี้บ่ได้เด็ดค่ะ เด็ดไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มันสิโลน ก่อนคนอื่นสิมาเด็ดก่อนเฮา เฮาก็เด็ด บีบเบิ่งมันมีน้ำแล้ว ตึงๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไร้เม็ดนำ บ่มีเม็ด พาเบิ่งหวยแล้วก็พาเบิ่งหน่วยบักนาวเนาะค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวสิเอาไปทำสูตรอันนั้นนำค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าบักนาวสามลูก สามลูก กับหัวหอมลูกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิเอาไปใส่หัวนอน แต่ว่ายายวันบ่ได้เอาใส่หัวนอนค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันเอาใส่ไอ้หม่องโต๊ะเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่มีบักนาว สิเอาไปไหว้ก็มาเอาได้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ